สวัสดีครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายการต่อระบบแบบของผมให้ฟังกัน เนื่องด้วยว่ามีคนสนใจถามกันเข้ามาเยอะว่าช่างเดินระบบแบบไหนต่อระบบยังไง เดี๋ยวคลิปนี้มาอธิบายให้ฟังแบบละเอียดเลย คลิปนี้ยาวนะครับ ใครไม่ชอบคลิปยาวก็กดข้ามได้ โจทย์เนี่ยมีอยู่ว่าถึงแม้แบตจะต่ำแล้ว ระบบสลับไปใช้การไฟฟ้าแล้ว ถ้าการไฟฟ้าไฟดับยังสลับมาใช้อินเวอร์เตอร์ได้อีก อันนี้คือโจทย์ผมนะครับก่อนอื่นระบบผมที่ต่อไว้จะเป็น hybrid off grid แล้วไม่ต่อการไฟฟ้าเข้า Inverter มันเป็น hybrid ได้ยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวหลักๆที่ผมจะใช้เป็นตัว GSL Energy ขนาด 8 กิโลวัตต์ ก็ตัวเดียวกันกับตัว D2 นั่นแหละทุกรุ่นเลยของ D2 นะ เพราะฉะนั้นแล้วใครใช้เครื่อง D2 จะต่อระบบแบบนี้ได้นะครับ ระบบที่ผมต่อผมจะต่อการไฟฟ้าเข้า ATS ผมจะใช้ Magnetic ทำเป็น ATS สลับไฟนะครับ ตัวนี้จะทำหน้าที่สลับระหว่าง Inverter ที่เราใช้งานอยู่กับการไฟฟ้า เมื่อ Inverter สั่ง ATS จะสลับไปใช้การไฟฟ้าโดยอัตโนมัติ ก็เหมือนระบบทั่วไปนะ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะเป็นไฮบริดแล้วไฮบริดแบบไม่ต่อการไฟฟ้าเข้าเครื่อง เหตุผลที่ผมไม่ต่อการไฟฟ้าเข้า Inverter ก็คือไฟที่บ้านมันตก Inverter hybrid พวกนี้ถ้าเราต่อการไฟฟ้าเข้าเครื่อง มันจะอ้างอิงตามแรงดันที่เข้าไป พูดง่ายๆ ถ้าแรงดันเข้ามันสูง มันก็จะสูงตามด้วย ถ้าแรงดันการไฟฟ้าเข้ามันตก มันก็จะตกตามไปด้วย เพราะฉะนั้นแล้วไฟที่บ้านผมมีปัญหาไฟตกไฟดับบ่อย ผมก็เลยไม่ต่อการไฟฟ้าเข้าเครื่องนั่นเอง อันนี้คือเหตุผลหลักๆนะครับ ทีนี้ เรื่องที่ทุกคนถามเข้ามาเยอะและอยากรู้ก็คือผมควบคุม ATS ยังไง โดยที่ว่าไม่ได้ shutdown เครื่อง หรือว่าไม่ได้ตัด output เครื่องนี่แหละที่คนถามมา โดยผมจะใช้ฟังก์ชัน GEN POT ตัวนี้สั่งงานนี่นะครับ GEN POT ตัวนี้ไปสั่งงาน Tick on Tick off ของ ATS ตั้งค่ายังไงเดี๋ยวพามาดูนี่ผมต่อผ่าน GEN POT ขั้วตรงนี้ก็จะเอาไปสั่งงาน ATS สั่งงานตัวนี้โดยควบคุมผ่านตัวนี้ ควบคุมผ่านตัวนี้รีเลย์ตรงนี้แหละนะครับที่ต่อมาจาก GEN POT GEN POT สั่ง on ปุ๊บรีเลย์ตัวนี้จะทำงานสั่งโมดูล Wi-Fi ตัวนี้ให้มาสั่ง ATS ตัวนี้สลับซ้ายหรือขวาการไฟฟ้าหรือ Inverter นั่นเองทำไมต้องทำให้มันซับซ้อน นะครับ เพราะว่า นะเดี๋ยวอธิบายค่อยๆอธิบาย ระบบ ATS ที่ผมจำหน่ายให้ทุกคนไปนะครับ หลายคนที่สั่งซื้อ ATS กับผม มันจะมีโมดูลตัวนี้อยู่โมดูล Sonoff ควบคุมการสลับ ATS ได้จากมือถือนะครับ ตั้งเวลาได้ นอกจากจะควบคุมผ่านมือถือตั้งเวลาได้แล้ว มันยังสามารถ insert คำสั่งอื่นเข้าไปด้วยอีกต่างหาก หลายคนซื้อไปยังไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไร มีแค่สลับเหรอ ที่จริงมันไม่ใช่ มันสามารถ เอาคำสั่งอื่นไปสั่งงานให้มันสลับได้ด้วย เช่นโมดูลตัวนี้ ผมยังไม่ได้ทำขายแต่จะทำขายอยู่นะครับกำลัง ออกแบบวงจรให้ดีแล้วก็ใช้งานง่ายที่สุด โมดูลตัวนี้นะครับเมื่อรับคำสั่งมาจาก GEN POT GEN POT ทำงานปุ๊บโมดูลตัวนี้จะสั่งงานเข้ามาที่ Sonoff ตัวนี้ให้มันสลับไปใช้การไฟฟ้านั่นเองพูดง่ายๆว่าระบบที่ผมเดินไว้ถ้ามีสัญญาณไฟออกมาจาก GEN POT เมื่อไหร่นะครับ ATS จะสลับมาใช้ฝั่ง Inverter ถ้าสัญญาณ GEN POT หายเมื่อไหร่ ATS จะสลับไปใช้การไฟฟ้าหลักๆมีแค่นี้เลยง่ายๆเราเอา GEN POT มาควบคุมแค่ให้มันสลับใช้การไฟฟ้าหรือ Inverter แค่นั้นเองนะครับทีนี้เราจะควบคุม GEN POT ได้ยังไงมันมีคำสั่งอยู่ในโปรแกรมเลยสำเร็จรูปด้วยนะครับเราเข้าไปที่ตั้งค่า เข้าไปที่ตั้งค่าแล้วก็ตั้งค่าตรงนี้ GEN POT นะครับนี่เข้าไปตรงนี้ GEN POT เราจะตั้งเป็น Smart Load เห็นไหม ตั้งเป็น Smart Load Output แล้วเรามาควบคุมตรงนี้เห็นไหม On Off ถ้าแบตเตอรี่ค่า SOC เหลือ 25% ที่ผมตั้งไว้นะครับ SOC เหลือ 25% GEN POT มันจะ off เห็นไหม GEN POT ตรงนี้มันจะ off เมื่อ GEN POT ตรงนี้ off ปุ๊บ มันก็จะทำงานร่วมกับโมดูลตัวนั้นอย่างที่บอกแล้วเมื่อมัน off คำสั่งก็คือว่าให้สลับไปใช้การไฟฟ้าก็แค่นั้นเองทีนี้ GEN POT จะ on อีกทีนึงก็ตอนค่า SOC ของแบตเตอรี่ขึ้นมาที่ 35% นี่เราตั้งตรงนี้เลยนะครับมีแค่นี้เอง ก็คือ 25% GEN POT off ATS จะสลับไปใช้การไฟฟ้าเมื่อมันกลับมา on อีกวันถัดไปแบตเตอรี่ถูกชาร์จขึ้นมาถึง 35% GEN POT จะ on อีกครั้งหนึ่งเมื่อ GEN POT on อีกครั้งหนึ่ง ATS จะสลับมาใช้ไฟจากอินเวอร์เตอร์นั่นเองนะครับการทำแบบนี้ มันก็ที่จริงนะ เราไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้ต่อการไฟฟ้าเข้าเครื่องได้เลยมันทำทุกอย่างอัตโนมัติตามที่ผมว่าทั้งหมดต่อการไฟฟ้าเข้าเครื่องแต่อย่างที่บอกถ้าเราไม่อยากต่อการไฟฟ้าเข้าเครื่องเราก็ทำแบบนี้เอา GEN POT มาควบคุมนะครับการทำแบบนี้มันจะมีข้อดีหลักๆอยู่ตรงที่ว่าเราไม่ได้ตัด AC output ของ inverter ในเมื่อเราไม่ได้ตัด AC out ถ้าเกิดว่าในช่วงที่เราสลับไปใช้การไฟฟ้าอยู่เนี่ยเกิดไฟฟ้าดับ ATS จะยังกลับมาใช้พลังงานจากอินเวอร์เตอร์ได้อยู่ถึงแม้ GEN POT ตอนนั้นมันจะ off แล้วก็ตามถึง GEN POT จะ off แล้วก็ตามแต่ AC out มันยังออกอยู่ AC out ยังออกเพราะฉะนั้น AC out ที่มารอที่ ATS มันก็ยัง standby รออยู่ถึงแม้ขณะนั้น ATS จะใช้ฝั่งการไฟฟ้าก็ตามนะครับแต่ฝั่งอินเวอร์เตอร์ก็ยังมีไฟอยู่เพราะฉะนั้นถ้าการไฟฟ้าดับปุ๊บ ATS ก็ยังสามารถสลับกลับมาใช้ฝั่งอินเวอร์เตอร์ได้ต่อ ในตอนที่การไฟฟ้าไฟดับนั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วการต่อระบบแบบนี้มันก็จะไม่ล่มนั่นเองพูดง่ายๆเราไม่อยากให้ไฟดับแต่เราจะไม่ดึงแบตจนหมด 0% เราจะเหลือเก็บไว้หน่อยนึงอย่างที่ผมตั้งไว้ก็คือให้มันสลับไปตั้งแต่ตอน 25% เพราะฉะนั้นแล้วจะเห็นได้ว่า 25% เนี่ยแบตที่เหลือเนี่ยเรายังดึงต่อได้อีกหน่อยนึงนะครับอีกได้เป็นชั่วโมงเลยที่ผมเหลือไว้นะระบบเรามันก็จะไม่ล่มนะครับต้องบอกว่าโจทย์เนี้ยมันสามารถต่อได้หลายวิธีเครื่องทั่วไปเครื่องอื่นๆก็สามารถทำได้เหมือนกันถึงแม้เครื่องอื่นๆจะไม่มี GEN POT แบบนี้เราก็สามารถใช้แรงดัน Battery เนี่ยผ่านโมดูลต่ำตัดซึ่งผมก็ทำไว้เหมือนกันเห็นไหมเดิมทีตอนแรกผมไม่ได้เอา GEN POT มาควบคุมผมก็ใช้โมดูลต่ำตัดแบบนี้ เมื่อแรงดัน Battery ต่ำถึงจุดหนึ่งมันก็จะสั่งงานผ่านโมดูลตัวนี้แล้วก็มาสั่งงานโมดูลตัวนี้สั่งงาน ATS สลับอีกทีหนึ่งก็ทำได้เหมือนกัน มันก็หลายวิธีนะโจทย์เดียวกันมันทำได้หลายวิธีไม่มีผิดไม่มีถูกขออย่างเดียวคือว่ามันตอบโจทย์เราได้ตอบโจทย์สิ่งที่เราต้องการได้ก็แค่นั้นเองนะครับไม่มีผิดถูกทำยังไงก็ได้เคยมีคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าจะต่อให้มันซับซ้อนทำไมยุ่งยากเสียเวลาเปล่าอันนั้นก็แล้วแต่คุณนะครับคุณต่อแบบไหนอันนั้นมันแล้วแต่คุณเลยแต่ผมก็ต่อแบบนี้เพราะมันตอบโจทย์ผมแบบนี้นะครับถ้าใครดูแล้วว่ามันซับซ้อนดูแล้วจะทำยากทั้งหมดที่ผมว่ามาทั้งหมดเลยเกือบ10นาทีที่ผมเล่ามาคุณไม่ต้องทำเลยคุณแค่ต่อการไฟฟ้าเข้า Inverter ต่อ Battery เข้าต่อแผงเข้าต่อการไฟฟ้าเข้า Inverter ไฮบริดทุกรุ่นแม้กระทั่งราคาไม่ถึงหมื่นมันทำแบบนี้ได้หมดมันสลับเองให้อัตโนมัติการไฟฟ้าดับมันก็กลับมาดึงแบตได้อีกแบตหมดมันก็สลับกลับไปดึงการไฟฟ้าอีกมันสามารถจัดการตัวเองมันได้อยู่แล้วเครื่องไฮบริดทุกวันนี้แต่อย่างที่บอกถ้าคุณมีโจทย์เหมือนผมคือไม่อยากต่อการไฟฟ้าเข้าเครื่องคุณก็ต้องหาวิธีแนวทางอื่นๆที่จะมาต่อใช้งานหนึ่งในนั้นก็คือแนวทางแบบนี้เอา GEN POT มาควบคุมระบบ ATS นั่นเองทีนี้ว่ามันจะมีปัญหาอยู่ตรงที่ว่าถ้าใครอยากทำแบบนี้ แล้ว ATS ไม่ได้เป็นระบบแบบผมคุณก็ต้องหาแนวทางต่อเอาก็คือว่าผมชี้ทางให้แล้วให้คุณเอา GEN POT ตรงนี้นะครับเอา GEN POT ไปควบคุม ATS คุณเองแล้วคุณก็มาควบคุมหน้านี้นะหน้า GEN POT เนี่ยเห็นไหม มันจะมีทุกรุ่นของ DE นะครับรุ่นอื่นผมไม่รู้นะแต่ DE เนี่ยมีแน่นอน GEN POT มีเราติ๊กตรง Smart Load แล้วเราก็มาตั้งค่าเปอร์เซ็นต์ว่าจะให้มัน on off ที่กี่เปอร์เซ็นต์ off 25% ก็คือ GEN POT มันจะไม่มี output ส่วน on เนี่ยก็คือกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่ง on ก็คือสั่ง output ตรงนี้นะครับเราสามารถเอา output ตรงนี้ไปใช้งานซึ่ง output ตรงนี้มันจะเป็นไฟ220นะ220เต็มๆเลยเพราะฉะนั้นเราเอา output ตรงนี้ซึ่งสามารถควบคุมผ่านตัวเครื่องได้ เอาไปควบคุม ATS อีกทีหนึ่งใครมีความรู้เชิงช่าง เอาไป adapt ใช้ดัดแปลงได้ง่ายๆ นิดเดียว เอาไปควบคุมรีเลย์รีเลย์ก็ไปควบคุมระบบ ATS อีกทีหนึ่งนะครับ มัน adapt ใช้งานง่ายๆสำหรับคนที่พอมีความรู้นะครับ มันจะแตกต่างกันเยอะกับการที่เราตัด AC out ถ้าระบบ ATS ทั่วไปนะครับ เราตั้งค่าเครื่องเนี่ย สมมุติว่าแบตเหลือ 20%ให้เครื่องตัดการทำงานคำว่าเครื่องตัดการทำงาน มันจะตัด AC out จุดนี้เลย ตัด AC out หายไป เพราะฉะนั้นเมื่อตัด AC out ตรงนี้ มันจะไม่มีไฟใช้งานแล้ว ATS จะสลับไปใช้การไฟฟ้า สลับไปใช้การไฟฟ้า ถ้าเกิดไฟฟ้าดับมันดับเลยทีเนี้ยดับทั้งบ้านเลย เพราะว่า Inverter มันตัด AC out ออกไปแล้ว มันไม่เหลือให้เราใช้แล้วนะครับ มันจะแตกต่างกันนะ ผมไม่ได้ตัด AC out แต่ผมดึงคำสั่งจาก GEN POT มาชิงสลับซะก่อน ไม่ต้องรอให้แบตต่ำจนเครื่องตัด ผมชิงสลับก่อนเลย และยังเหลือให้มันสลับกลับมาใช้อีกด้วยในกรณีที่การไฟฟ้าไฟดับนะครับ ผมอาจจะพูดกลับไปกลับมาหน่อย ถ้าใครดูคลิปนี้จบนะครับ ผมบอกได้เลยว่าเข้าใจระบบของผมแน่นอนทำตามได้แน่นอนนะครับ ทีนี้ว่าถ้าใครที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วเคยสั่ง ATS ผมไปใช้ ATS ที่เป็น magnetic แล้วมีโมดูล Sonoff แบบนี้ คุณไม่ต้องดัดแปลงอะไร เดี๋ยวผมจะกำลังวางแผนอยู่วางนานแล้วแหละ แต่ยังไม่ทำผมจะทำโมดูลตัวนี้รับคำสั่งจาก GEN POT นะครับ รับคำสั่งจาก GEN POT มาผ่านโมดูลตัวนี้ แล้วก็สั่ง ATS สลับได้แบบผมแบบนี้ ผมจะทำจำหน่ายนะครับนะก็วางแผนนานแล้วแต่มันขั้นตอนการ setting อาจจะ advance นิดนึง แต่ไม่ยากจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปเสนออีกทีนึงนะรับคำสั่งจาก GEN POT เข้าโมดูลปุ๊บ โมดูลตัวเนี้ยไปสั่ง ATS ของท่านสลับได้เลย โดยที่ ATS ไม่ต้องไป modify ดัดแปลงอะไร กล่องที่ผมขายให้พวกคุณไปนั่นแหละนะครับ ไม่ว่าจะรุ่น 32 แอมป์รุ่น 60 แอมป์รุ่น 100 แอมป์ก็แล้วแต่ ขอแค่เป็นรุ่นที่มีโมดูล Wi-Fi Sonoff ตัวเนี้ย สามารถใช้ตู้แยกแบบนี้สั่งงานให้มันสลับได้ โดยรับคำสั่งมาจาก GEN POT นะครับ ส่วนคนที่ไม่ได้ใช้เครื่องดียี่ที่มี GEN POT output แบบนี้ อาจจะมีรุ่นที่ผมทำเป็นโมดูลต่ำตัดแบบนี้ ดึงสัญญาณจากดึงแรงดันจาก Battery มาผ่านโมดูลต่ำตัด เอาโมดูลต่ำตัดมาสั่งโมดูล Wi-Fi สั่ง ATS สลับกันแบบนี้อีกทีหนึ่งก็ได้เหมือนกันสำหรับตู้ ATS ผมต้องการโมดูลสลับแบบนี้เดี๋ยวใจเย็นๆผมกำลังหาวิธี ทำให้มันง่ายที่สุดสำหรับท่านๆอยู่นะครับ ถ้าผมเป็นช่างเองเนี่ยผมทำเนี่ยมันง่ายๆ แต่ถ้าใน การที่จะทำจำหน่ายนะครับ มันต้องทำให้เป็นสากลให้คนอื่นเข้าใจให้คนอื่นใช้งานได้ง่ายด้วยมันถึงจะสามารถจำหน่ายได้นะครับ ไม่ใช่จะขายอย่างเดียวขายไปหาวิธีใช้เองแบบนี้มันแบบนั้นมันไม่ยากแต่ผมไม่ทำนะครับนะยังไงใจเย็นๆกันก่อนสำหรับคนที่ซื้อตู้ ATS ผมไป ผมจะทำโมดูลแบบนี้ขายแยกต่างหากให้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ยาวประมาณ 10 นาทีกว่าๆแล้ว ถ้าใครฟังจนจบเนี่ยยังไงก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับโอเค หากใครเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กันด้วย ใครยังไม่กดติดตามรบกวนกดติดตามให้กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ